สวัสดีค่ะ พามาดูที่แปลงสวยนะคะ ที่ด้านนี้นะคะ ที่ดินขนาด 100 ตารางวา นอกจากสวยแล้วยังผ่อนได้นะคะ ถนนหน้าแปลงกว้าง 6 เมตร มีไฟฟ้ามีประปาพร้อมนะคะ ท่านที่กำลังหาที่ดินเงินผ่อนนะคะ ที่แปลงนี้สวยมากๆนะคะ อยู่ในบรรยากาศที่สวยงาม บริเวณรอบๆสวยงามนะคะ และฝั่งนู้นนะคะก็จะมองเห็นวิวเขาวิวทุ่งนาสวยๆนะคะ ตรงจุดนี้นะคะมีด้วยกัน 3 แปลงนะคะ อยากได้แปลงไหนชอบแปลงไหนมาเลือกได้เลยนะคะ ราคาเงินผ่อนนะคะ 100 ตารางวาเพียง 390,000 บาท วางดาวเพียง 100,000 ผ่อนกันยาวๆเลยนะคะ 36 งวดนะคะ 3 ปีผ่อนยาวกันได้เลยนะคะ ไม่ต้องกังวลนะคะ ไม่เปลี่ยวมีเพื่อนบ้านด้วยนะคะ จากหน้าแปลงออกไปถนนลาดยางก็เพียง 300 เมตรค่ะ ขนาด 100 ตารางวา หน้ากว้าง 14 เมตร ความลึก 27 เมตรนะคะ รูปแปลงสวยเป็นรูปแปลงสี่เหลี่ยมผืนผ้า ที่นี่ตำบลพิกุลออก อำเภอบ้านนา จังหวัดนครนายกนะคะ ห่างจากถนนรังสิตนครนายกเข้ามาประมาณ 15 กิโล บรรยากาศเป็นธรรมชาติมากๆนะคะ ท่านที่กำลังหาที่ดินแปลงเล็กบรรยากาศดี มีน้ำมีไฟฟ้ามีเพื่อนบ้านการเดินทางสะดวก 100 ตารางวาเพียง 390,000 ผ่อนยาว 36 งวดนะคะ เชิญมาชมที่ดินกับรุ่งได้นะคะ ติดต่อรุ่งมาที่ 0639320999 สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
น่าอยู่มากๆนะคะ บรรยากาศธรรมชาติ มีเพื่อนบ้านหลายหลังแล้วนะคะ มาเป็นเพื่อนบ้านกันนะคะ